ประชาคมสังคมและวัฒนธรรมเป็นอีกหนึ่งเสาหลักของประชาคมอาเซียน รัฐและประชาชนในชาติสมาชิกส่วนใหญ่ยังคงยึดหลักศาสนาในการดำเนินชีวิต ตัวอย่างเช่นในบรูไนที่มีการปกครองโดยกฎหมายอิสลาม หรือกัมพูชาที่มีศาสนาพุทธเป็นศาสนาประจำชาติ ส่วนฟิลิปปินส์นั้นเป็นประเทศที่มีประชากรนับถือศาสนาคริสต์จำนวนมาก และเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมา สมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสยังเสด็จเยือนฟิลิปปินส์ซึ่งมีประชาชนชาวคริสต์เข้าร่วมรับเสด็จกว่า 6 ล้านคน พร้อมพิธีมิสซาหมู่อย่างยิ่งใหญ่ และยิ่งไปกว่านั้นในวาระครบรอบ 2 ปีการขึ้นรับตำแหน่งสมเด็จพระสันตะปาปาของโป๊ปฟรานซิส สถานทูตวาติกันประจำประเทศไทย ยังได้จัดพิธีเฉลิมฉลอง พร้อมระบุถึงความสำคัญของคริสตศาสนาในไทยและอาเซียน
Goes back to the 16th century during the time of Kingdom of Ayutthaya. And then since then, since the arrival of the Catholic Church in Thailand till today, the Catholic Church has been committed in promoting the real human values of Thai society. The Catholic Church is here as a friend to bring our own contribution to the development of Thai society.
นอกจากนี้ในการสถาปนาพระคาร์ดินัลใหม่ 20 รูป เมื่อเดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา พระคาร์ดินัลของชาติอาเซียน ประกอบไปด้วยไทย เมียนมา และเวียดนาม ได้รับการสถาปนาในครั้งนั้นด้วย ทั้งนี้แสดงให้เห็นว่าสมเด็จพระสันตะปาปาฟรานซิสทรงให้ความสำคัญกับคริสตจักรทั้งในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ และเอเชียที่มีคริสตศาสนิกชนรวมกันกว่า 250 ล้านคน
การที่พระสันตะปาปาฟรานซิสได้โปรดสถาปนา พระคาร์ดินัลใหม่3องค์จากเอเชียในครั้งนี้ เชื่อว่าพระองค์ทรงมองประเด็นแรกก็คือเพื่อที่จะ decentralization คือการกระจายในความรับผิดชอบงานต่างๆของพระศาสนจักรคาทอลิกเนี่ยออกไปสู่พระองค์ใช้คำว่า periphery ไปสู่ชานไปสู่ขอบต่างๆเหล่านี้นะครับเพื่อจะได้มีส่วนร่วมมากขึ้นนะครับแล้วก็พระองค์ก็คงคำนึงว่าทวีปเอเชียเนี่ยถ้าเทียบกับอีกหลายๆทวีปแล้วเนี่ยประชากรในเอเชียยังเป็นประชากรที่ นับถือศาสนาให้ความสำคัญกับศาสนาศาสนามีบทบาทสำคัญในชีวิตของพวกเขาเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็น งานที่จะสามารถทำให้เกิดการร่วมไม้ร่วมมือกันได้
ทุกศาสนาที่คนในชาติสมาชิกอาเซียนนับถือ ทั้งในอดีตและปัจจุบันนั้น ล้วนมีอิทธิพลและเป็นสิ่งที่สะท้อนให้เห็นถึงวัฒนธรรม วิถีชีวิตของผู้คน ผ่านงานศิลปะและสถาปัตยกรรม ที่เป็นมรดกตกทอด และประวัติศาสตร์ให้คนรุ่นหลังได้สัมผัส และชื่นชมความรุ่งเรืองในแต่ละยุคสมัย อภิเดช จันทรภูมิ ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
ทั้งหมดก็คือความ